เดี๋ยวไปกลับรถก่อนครับ โอ้ไม่มีที่กลับรถแล้วที โอ้โน่นโน่นที่กลับรถตรงโน้นนะครับ โรงพยาบาลตาทุ่งป่งนะครับ โอ้ ปรากฏว่าปิดร้านครับแม่ลำเทียนนะครับแต่ยังไม่กินยังไม่หิวครับเพิ่งกินไป เดี๋ยวเลาะไปทางเขตบ้านทุ่งป่งแล้วก็วนออกมานะครับ ทุ่งป่งนี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ โอ้ พวกคนมีกระตังมาอยู่เยอะนะครับเรือนหลังใหญ่ๆโตๆนี่เต็มเลยเด้ นะฮะ อันนี้อันนี้แซบครับเนี่ยข้าวปุ้นแซบนะฮะ อันนี้ก็แต่ผมยังไม่หิวครับ ว่าจะไปกินหมี่กะทิแม่ลำเทียนผมชอบมากิน แก <laughs> เป็นคนอุบลนะ เป็นคนเขมราชนะครับ มีเชื้อสายอุบลนะฮะ พ่อได้เมียหลายคน <laughs> เดี๋ยวพาเลาะทุ่งป่งในตอนนี้ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วเหมือนกันนะ เฝอลาบแซ่บทุ่งป่ง เด็กๆเลิกเรียนแล้ว <laughs> สาวน้อย พักกลางวันนะครับ โอ้อันนี้เงินใหม่นะเนี่ย แต่ก่อนเดินเอาจนโอ้ความดันขึ้นครับไม่ไหวเหมือนกันนะเดิน เดินถ่ายบ้านทุ่งป่งเลย ก็สภาพบ้านเรือนนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับ ถนนสายหลักห้อมสายหลักของทุ่งป่งเนี่ยเขาก็ปู เบตง ซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ทั้งหมดนะครับ ในห้องในซอยบางทีก็ยังยังเป็นทางดินแดงอยู่นะครับเพราะว่าที่ลาวนี่เขาขยายตัวแบบ ที่เวียงจันทน์นะไม่ใช่ที่ลาวที่ที่เวียงจันทน์เนี่ยนะครับ มันขยายตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็ มัน สร้างบ้านเองอะครับ ปลูกบ้านเองสร้างเฮือนเองบางทีก็ไปอยู่ในห้องในซอยนั่นนะ เอ่ออยู่ในกลางป่าอะไรเงี้ยนะครับไปซื้อดินปลูกบ้านเนี้ยนะครับ บางทีสามสี่หลังก็ต้องทำถนนเข้าไปรัฐบาลก็ ไม่มีเงินไปทำให้หรอกครับ มันเยอะนะครับถนนใหม่แบบเนี้ยเป็นพันเส้นนะครับ โอ้บ้านใหญ่เดี๋ยวบ้านทุ่งป่งเนี่ย โอ้บ่าวน้อยนี่ทำไมมันขี่รถไวจังวะ คำพันอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ก็มีแต่ โอ้นั่นกำลังทำทางเบตงใหม่แล้วนะ มีอพาร์ตเมนต์ด้วยนะเนี่ย อินซีอพาร์ตเมนต์ เขากำลังทำทางเบตงนะครับ อินซีอพาร์ตเมนต์ ค้างคืนเก้าสิบพันถ้ามีรถจักรก็โอเคอยู่แล้วเนี่ยข้างในนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าถนนมันเสร็จเดี๋ยวอันนี้ก่อนครับนี่วัดทุ่งป่ง โอ้สวยเหมือนกันแล้วเนี่ย วัดบ้านทุ่งป่งนะครับ แน่นหมดแล้วครับทุกวันนี้มันเป็นเมืองหมดแล้วนะครับทางทุ่งป่งนี่นะ คนอาศัยอยู่เยอะนะครับ วัดบ้านทุ่งป่ง ป่งก็คืองอกนั่นแหละครับทุ่งมันงอก <laughs> อะไร โอ้มันมีถนนหลาย หลายสายอยู่แล้วเนี่ยถนนหลักเนี่ยนะฮะ บ้านนี้บ้านใหญ่มากๆเลย เขาก็ทำทางเบตงมาเยอะเหมือนกันนะทำทางคอนกรีตเนี่ยถนนในหมู่บ้านนี้มันสายหลักคือตัวนี้นะครับ Green Resident โอ้มีอันนั้นด้วยแล้วเนี่ยมีบ้านจัดสรรด้วยเหรอ อันนี้คือถนนสายหลักนะครับไปถึงโน่นเลยครับโนนแก้วโนนขี้เหล็กนั่นแหละครับ เฝอเหือถ้วยไม้ Green Resident บ้านจัดสรรเหรอ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับพาเลาะไปทางนี้หน่อยนะครับ พาเลาะไปทางนี้หน่อยนะครับ เส้นหลักนะครับดูว่ามันเป็นอย่างไรในปัจจุบันนะครับ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย มีสางบุญหลายวัสดุก่อสร้างว่าอย่างนั้น โอ้มีตึกสูงด้วยนะ สางวัสดุก่อสร้างว่าขนาดใหญ่เลย โอ้นี่ตึกใหม่นะฮะเนี่ย โอ้ตึกใหม่นะครับ ผมไม่ได้เห็นนะผมไม่ได้มาทางนี้นานแล้วตึกใหม่นะฮะนะ เป็นอะไรเนาะ โอ้ ดูประมาณแปดเก้าชั้นนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรของปั๊มน้ำมันนี่แหละครับ โอ้ โอ้ลมแรงครับ โอ้ อันนี้ก็หลังใหม่นะฮะเนี่ย เต็มแล้วครับเฮือนหลังใหญ่ๆโตๆทางทุ่งป่งเนี่ยนะ เออไม่ใช่ทุ่งป่งหรอกครับทั่ว ทั่วเวียงจันทน์แหละครับ ไม่รู้เอาเงินมาจากไหนกันมีแต่หลังใหญ่ๆครับ โอ้มัน มันเป็นเมืองหมดแล้วเด้ทางนี้นะ ไม่ได้มาสองปีแล้วนะ นี่ก็กำลังสร้าง เฮือนพัก เพชรสวรรค์ ให้ดูสภาพบ้านเรือนนะครับ ถนนหนทางในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็น่าจะทำทางเบตงนะครับทำทางคอนกรีตนะครับ เอ่อ นี่ไงครับ ก๊อกก๊อกมาดไซส์ใหญ่นะครับ เออเอ็มมาร์ทนะครับสาขาโพนสวัสดิ์เหนือนะครับแล้วก็คาเฟ่เมซอนก็จะมาเปิดนะครับไซส์ใหญ่เลยนะฮะเนี่ย ดูนะครับ จะลงทุนร้านสะดวกซื้อแบบนี้มันต้องขนาดนี้เลยนะครับผมบอกเลยนะฮะถ้าแบบทำเล็กนี่ไม่มีทางอะมันแบบใส่กันมันเลยนะครับ เจมาร์ทก๊อกก๊อกมาร์ท โซควีนะครับเจ้าถิ่นนะโอ้สกายมาร์ท มันมาเชื่อมกับโพนสวัสดิ์นะครับแล้วก็โนนแก้วแล้วก็โนนขี้เหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ สังเกตนะมันเป็นเมืองเดียวกันหมดแล้วนะ ถนนระยะทางห้าหกหลักนี่ก็เป็นเมืองหมดแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับจาก ทุ่งโป่งไป ไป เก้าเลี้ยวนะครับถนนเส้นนี้นะ อ่ะเห็นไหมก็มันเป็นบ้านเป็นเมืองหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อาคารร้านค้าเต็มเลยนะครับ โอ้ย้อนแสง แล้วผมก็จะย้อนกลับนะครับ ก็ถ่ายให้ดูเขต ทุ่งโป่งแบบคร่าวๆนะครับว่าในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยนะครับ ในห้องในซอยเขาก็จะทำเป็นทางเบตง หลายห้องแล้วนะครับ แล้วก็ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ก็เนี่ยนะฮะก็ทยอยมานะครับทางโซนนี้นะครับ อาคารร้านค้าหนาแน่นนะครับบ้านเรือนผู้คนหนาแน่นนะครับ รถยนต์ก็เยอะนะครับ นี่นะครับก๊อกก๊อกมาร์ทนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับไซส์ขนาดใหญ่ผมผมเพิ่งเห็นไซส์ก๊อกก๊อกมาร์ทขนาดใหญ่นะครับเอ็มมาร์ทนะฮะ เมกะมาร์ทนะ นี่ ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ร้านวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่นะฮะเนี่ย แล้วก็กำลังในห้องก็กำลังทำทางเบตงนะครับ โอ้ ไปไปมามาเขตทุ่งโป่งนี้มันขยายตัวไวมากๆเลยเนี่ย โอ้ทุก นี่นะครับร้านค้าใหม่แล้วเนี่ยใหม่ๆอย่างนั้นเลยนะครับทางโซนนี้ เขตเมืองศรีโคตรบองนะครับ โอ้ลมเว้ย โอ้ลมแรงเลยทีเดียว ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะผมขับช้าๆมากเลยนะเนี่ย โอ้โหร้านวัสดุก่อสร้างเยอะมากครับ เพียบเลยครับ เพียบเลยครับ อันนี้ก็ร้านหนึ่ง <laughs> สาวน้อย เลิก พักเที่ยงนะครับ เขตสวนเขตทุ่งนาก็ค่อยๆหายไปแล้วครับแบบนี้นะก็จะเป็นบ้านเข้ามาแทนนะครับ โอ้นี่ก็ก๊อกก๊อกหมาดอีกสาขาหนึ่ง ในปั๊มแล้วก็อยู่ตึกสูงนี่นะครับ โอ้มีชายสี่ด้วยเลย ผมไม่ชอบชายสี่ครับ ผมชอบ ชายกกนะครับพูดคำๆนะครับหมายความว่าผมเป็นคนลูกกกนะครับ คนแรกนะครับ แต่ร้านวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ครับ เยอะมากครับ โอ้โห สุดยอดครับทุ่งป่งนะฮะ ไม่ได้เข้ามาสองปีนี่มันคึกคักกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ย น่าจะเขตบ้านหรูนะฮะเนี่ย เห็นไหมรถราเยอะนะครับ บ้านใหม่ๆก็กำลังสร้างอาคารใหม่ๆก็กำลังสร้าง นี่แค่หมู่บ้านเดียวนะครับหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะครับทุ่งป่งโพนสวัสดิ์แถวนี้นะครับ แต่ก่อนผมจะชอบมาพักแถวนี้แล้วผมก็จะแบบมาซื้อ อาหารที่ตลาดทุ่งป่งเนี่ยนะครับ ตลาดแรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บ้านใหญ่บ้านดังของเวียงจันทน์อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับทุ่งป่งนะครับ ปัจจุบันมันจะกลายเป็นหมู่บ้านไฮโซแล้วนะครับ <laughs> นี่ฮะโซนตลาดนะครับ ตลาดทุ่งป่งนะครับ โอ้ไม่ได้มานานแล้วก็มันคึกคักขึ้นเยอะเลยเนี่ย นี่ฮะตลาดนะครับ โอ้มีอะไรกินบ้างเนาะตลาดนี่เนาะ เด็กๆเขามา ซื้อขนม ของกินก็พอมีนะครับ ตลาดแรงที่นี่นะครับ ตลาดทุ่งป่ง นะครับมัน คือเขตนี้มันเป็นเขตที่อยู่อาศัย คนอาศัยอยู่เยอะนะครับ คนอาศัยอยู่หนาแน่นน่ะ พูดง่ายคือหลายพันครัวเรือนในถนนเส้นนี้แยกย่อยออกไปนะครับทุ่งป่ง โพนสวัสดเนี่ยไปถึงก้าวเลี้ยวนะครับมันจึงคึกคักมากเลยนะฮะ มีโรงเรียนเอกชนด้วยมีตลาดนะครับ เหมือนเขามีฉาง ฉางอะไรสักอย่างหนึ่งข้างในด้วยนะฮะ โรงเรียนนิต้า นิต้าสคูลโรงเรียนเอกชนนะครับ อันนี้เสียดายอยู่เนี่ย มันทำ แหม เสียดายอยู่นะฮะ มันทำเข้ามาลึกไปนะฮะของระบายน้ำนี่นะ ท่อระบายน้ำนี่นะครับ เสียดายถนนจังเลย แล้วถ้าถนน สีไข่สีเกิดเสร็จนี้ก็โอ้ทุ่งป่งนี้ก็ตีลังกาสามตลบแล้วครับความเจริญนะฮะบอกเลยนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ ที่ว่างตรงนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับคอยดูนะฮะเนี่ยกำลังปรับที่แล้ว <laughs> รับรองครับ สามแยกทุ่งป่งนะครับ